เจ้าวางหมดตอนนั้นน่ะ
ก็วางกันเนาะวางตรงนี้ดึงเฮไปอยู่
บ่ต้องห้าวมันบ่เขาแหมเท่าตื้น
แหมันเบิดเบิดอะไรอยู่เนี่ย
คือบ่มีแหมมั้ง
มันมีดอกมีหดป่า คือไหม จกเข้าไปจกก้นเนี่ย
ออกมาเบิดละไปขึ้นแล้ว
ไปดอกมันอยู่มากมากอยู่คนละ
ตามละ
โอ้เกี่ยวออกมาแต่สีเกี่ยวออกมาจะไปซ่าออกไปเลยเออ คุณเนี้ยตามป้ายคุณเนี้ย
เขามุกหันละบัด
อืม ไปพาเราไม่เองออกมาก็ ที่พักแหกันเสีย
ไปรถ
อืมตามมัน
ต้องมีของแหกันหมดละ
ของเนาะ ของมันเป็นยังเนาะแหมันลาก
มันจริงแล้วนะ
ไปไปเลย
ตกทางแล้วมัน มันเรียน ฟัง
มันอะไรทั้งแหอยู่เว้ยจะไปไล่ทั้งปุ่นมาพี่ก็บ่
บ่ป่ามันอยู่เพียง เดี๋ยวมันจะเสียเสีย ไปหามันวางไว้ตรงนี้ อย่างห้ามมาฟุ้งลง อะไรไม่ใช่ท่อน
นี่ดอกอยู่เนี่ย
อืมมันฟุกเลยเนาะ
ง่าย มักส่งทางมาต่ำตามตามมันก็แล้วต่ำขึ้น เอาเธอเดียวพ่อเลยได้สิบตัว
คันมันคันมันต่ำตึงเลยดึงตึงล่มลงเลยนะไฟมัน
โอ้ยล้างจานใกล้ๆนี่ค่ะ
ลงกันรวยๆรวยไปเลยเด้อ
ฟังทำจริง
น้ำมานำ
ไปออกทางคนนี้ มันมาทางนี้ ไปออกอันนั้นก็บอกคนเดียวเขาอยู่
ถึงเจียได้งานเหรอวะ
เอาขึ้นก็ขึ้นก็ไปยกไป
น้อยเนาะ
เอามันมีบ่
เอาละละ
วางแล้วกบลงเลยไฟพันวางเลยงุบเนี่ย
มีกิน
ผมไม่ไฟออก
ก็บ่เห็น
ตรงนี้เนี่ยนั่นละผ่านสนามฟุตบอลนึงคุณเนาะ ยังพาเลยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พายังห้าวรถ
ยังพาเขาให้มันเกี่ยวกัน
นี่หิน
มมุนสมซอ ดังน้อยจี
เออ
โอ้ยแกมามัน
ผู้มันหมาน
ไปหาฟังไปมองยืนได้หาจอมแล้วป่ะเนี่ย
เอาขึ้น
หาจอมเลย
นี่ละผู้คนหมานนะนี่หัวเต้าคนนะ
เดี๋ยว เตาปล่อยเตาบอกกิน เอา นักแค่ละ
พี่ไป
นักละ มามาที่มาที่ ตอนขึ้นมาโน่นที่ เดี๋ยวพอท่านขึ้นโน่น มามาวันนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
เนี่ยก็แห้งหนัก
หมดก่อน
ค่อยๆ สะพานผ่านนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดไม่ก่อนไป หาจอมเห็นไปจอมอ่ะ เอาใส่กันเลิกแต่ทิศวันนี้ไล่ปวดจริงก่อน
รวดหนักแต่นั่น
เดี๋ยว ไล่ตีนว่าคนยายพัน
เรื่องเอากล้องคอยมาเด้อ
เอาเอามาดึงมาขึ้นมาพี่ไอ้พัน โอ้ย จับนี่บริเจ้า หมอจับเตะลงอีก หูมาเมียหูมามา ดึงเลยนะ เอาหอบทีเนี้ยหูทีมอหอบลงไปดึงเออ จะได้เอา มา
ว่าหันก็ไม่ชี้หาคุณ
ซี่นี่ละ
ปลาเลียสายอีหลีตัวนี้
เอาขึ้นปีใหม่ครับผม กับทีมงานนี่ละ ปลาบึกปลาบึกใหญ่ บานนี้ได้สี่ตัวห้าตัว
เห็นตาเลย
ตา นั่นที่เรียกมันอยู่ใส่
เช้าไม่เห็นลูกแล้ว
เอาเอาไป
ปลาเลียน้ำ ปลาเลีย
ขึ้นแล้วครับผม วันที่หนึ่งเอาขึ้นมา หกลายครับผม
ไปเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาชัยเอาไปส่ง
นะครับ ปิดการขายเลยนะครับผม
เออหนาว
ไม่ออกหนาว
หนาวลงน้ำหนาว
หมดลงน้ำไม่ไหวแล้ว
สงกรานต์เนาะ
ถ่ายพอเลย เอา